คาถาบูชาพระศีวลีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะศีวลีจะมหาเถโลเทวตาระปูชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหังวันธามิตังสธาศีวลีจ่ามหาเถโลยักขเทวาพิปูโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหังวันธามิตังสธา สีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานระปุชิตโตโสระโหปัจจาญาทิมหิอหังวันธามิตังสทาสีวลีจ่ามหาเถโลยักษะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจาญาทิมหิอหังวันธามิตังสทาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานาระปุชิตโตโสระโหปัจจาญาทิมหิอหังวันธามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาพิปุตโตโสรโหปัจจยาทิมิอาหางวันธามิตังสธาสีวลีเถราคุณน่งเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมขอให้มีโชคขอให้มีลาบขอให้ร่ำขอให้รวยทรัพย์สินเงินทองไหลามาเทมาขอให้สมความปรารถนาทำอะไรอะไรก็สำเร็จทุกประการสาธุสาธุสาธุ